ยินดีต้อนรับเข้าสู่ KSJ ครับ วันนี้มีเรื่องจะมาเล่าให้ฟังนะครับ เพราะว่า เพิ่งมีประสบการณ์ในการสวอปครั้งแรกนะฮะ หลังจากที่เฉียวไปเฉียวมาหลายครั้งได้เอ่อที่ต้อง ได้สวอปนะฮะ อันนี้ก็รอบนี้ไม่รอด เหตุการณ์ก็คือ ในที่ทำงานผมนะครับ มี มีอยู่มีเจ้าหน้าที่ท่านหนึ่ง เขาไปติดโควิดมา ผมไม่แน่ใจว่าเขาไปติดมาทางไหน เนื่องจากว่ายังไม่ได้ สอบถามไปตอนที่เขาสอบสวนโรคนะฮะ แต่รู้แล้วว่าติดแน่ๆ แล้ว ประเด็นคือเขาอยู่ในออฟฟิศ ซึ่งออฟฟิศผมมันเป็น ออฟฟิศที่เป็นแอร์รวมนะครับ ถึงแม้พวกเราทุกคนจะใส่แมสอยู่ตลอดเวลาก็ตาม แต่มันมีความเสี่ยงค่อนข้างสูงพอสมควร เนื่องจากว่าหนึ่งคือเขา เขามีอาการเนี่ย ตั้งแต่ช่วงประมาณวันศุกร์เท่าที่ทราบนะครับ จนถึงวันอังคารเนี่ยก็ไปไปตรวจ ไม่ใช่วันอังคาร วันจันทร์ไปตรวจ แล้วก็ทราบผลเนี่ยกัน วัน เอ่อประมาณเย็นวันอังคารนะครับ วันพุธก็คือเมื่อวานนะ เมื่อวานเนี่ย ก็เขาก็เลยหยุดไปแล้วนะครับ แต่ว่าพวกเราเนี่ยอยู่ในห้องนั้นน่ะ กับเขามา แทบจะทุกวันยกเว้นเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ มันก็เลยกลายเป็นว่าเมื่อเรารู้ผล ว่าเขาติด ประมาณ วันอังคาร วันพุธเราตรวจนะครับ วันพุธเราต้องสวอป ก็ให้นับย้อนหลังไปเจ็ดวันนะครับ ซึ่งนับย้อนหลังไปเจ็ดวันเนี่ยก็คือตั้งแต่กลางอาทิตย์ที่แล้วนะครับ แต่ว่าเราอยู่กับเขามาค่อนข้างนานนะครับ แล้วก็เขาน่าจะได้รับเชื้อมาก่อนช่วงเวลานั้นแล้ว หลังจากนั้นแล้วก็เลยไปสวอปครับ พอสวอปเสร็จปั๊บเนี่ยเขาก็จะมีวิธีการของเขาก็คือในการ เอ่อสกรีนกันนะครับว่า เราอยู่ในโหมดไหน เราอยู่ในโหมดที่เป็นเสี่ยงต่ำเสี่ยงสูง ถ้าเสี่ยงสูงต้องกักตัว ก็มีน้องคนหนึ่งโดนกักตัวไปแล้ว เพราะว่า อยู่ในอยู่ในที่เดียวกัน พื้นที่เดียวกัน แล้วเขาถอดแมส นะครับ ในช่วงระยะเวลา เกิน สิบห้า นาทีเป็นต้นไปนะ และไอเนี่ยก็ อยู่ด้วยจนจนเสร็จงานแล้วก็กลับบ้าน ก็กลายเป็นคนเดียวในแผนกนะครับ ที่ มีความเสี่ยงสูงนะ แต่ผลน่ะออกแล้วล่ะ ตอนนี้ผลมันออกมาเป็นเนกาทีฟ ผมก็ผลเป็นเนกาทีฟ แต่นะครับ มันก็ยังไว้ใจอะไรไม่ได้นะครับ ผมก็เลย พอพอรู้ว่าตัวต้องมาสวอป สิ่งแรกที่ผมทำก็คือโทรที่บอกที่บ้านนะครับ ว่าเดี๋ยวต้องสวอปนะมีความเสี่ยงถึงแม้จะเป็นเสี่ยงต่ำก็ตามนะครับหลังจากนั้นเราก็เริ่มกระบวนการที่เราจะ กักตัวของเราจนกว่าจะรู้ผลนะครับซึ่งถึงรู้ผลไปแล้ว มันก็ยัง มันก็ยังไม่ชัวร์ต้องนับอีกทีไปอีกห้าวันแล้วก็ไป ตรวจอีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งเมื่อเป็นแบบนี้แล้วสิ่งและสิ่งแรกที่เราคุยกันกับที่บ้านก็คือเรื่องของวิธีการกักตัวนะครับ สิ่งแรกที่ทำเลยก็คือ ผมก็เตรียมเสบียงทุกอย่างที่สามารถเตรียมไว้ได้นะครับ เอามาที่บ้านน้ำอาหารเราแยกหมดนะครับ เครื่องใช้เสื้อผ้าต่างๆเนี่ยผมอยู่ในห้องผมอยู่แล้วแต่ตอนที่กลับมาบ้านเนี่ยปกติถึงยังไม่ช่วยใช่ช่วงกักตัวเนี่ยผมก็จะถอดเอาไว้หน้าบ้าน นะฮะ จะมีตะกร้าอยู่หน้าบ้านอยู่อันนึง ก็ถอดเสื้อผ้าไว้หน้าบ้านเลยมาอาบน้ำนะครับเดินเดินอ้อมไปอาบน้ำนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยถึงจะออกมาพบปะคนในบ้านได้ซึ่ง ช่วงหลังๆเนี่ยคือผมก็ไม่ได้แบบว่าเจอ เจอพ่อกับแม่ยืนคุยนั่งคุยกันตรงๆขนาดนั้นเราก็เดินผ่านกันไปผ่านกันมานะครับแล้วก็ <coughs> พยายามหลีกเลี่ยงที่จะเดินเจอกันเองอยู่แล้วอ่ะโอเคนั่นคือช่วงที่ยังไม่โดนกักตัว แต่ตอนเนี้ยคือ ก็คือจำลองสถานการณ์กันเลยนะครับที่บ้านก็จำลองไปเลยว่า ผมมีโอกาสติดเชื้อแล้วนะครับสิ่งที่ทำก็คือแยกของทุกอย่างมาถ้วยชามเมื่อกี้ที่บอก อาหารที่เตรียมไว้ได้เป็นอาหารอาจจะเป็นอาหารแช่แข็งอาหารที่ฟรีซได้หรือทำอาหารใส่ถุงแล้วก็ไปแช่ตู้เย็นไว้นะครับ เราแยกเครื่องใช้ ในบ้านออกจากกัน ไมโครเวฟเราผมใช้เครื่องเก่า นะครับแล้วก็ พยายามลดการใช้จานชามถ้วยช้อนที่อยู่ในบ้าน นะครับเพราะว่ามันจะต้องเอาไปล้างที่ซิงค์แล้วก็เอาไปวางคว่ำลงกันนะ เราก็ตัดปัญหาโดยการซื้อเป็นอย่างนี้ครับ เห็นไหม ใช้เป็นข้าวกล่องอย่างนี้เลยข้าวกล่องเวฟเนี่ย บางท่านอาจจะคิดว่ากินข้าวกล่องเวฟทุกวันไม่ไหวว่ะมันไม่โอเค ก็ มันก็จริงครับแต่สิ่งที่ ของพวกนี้เขาจะให้เรามานะครับมันก็คือเราจะได้ถ้วยแล้วก็ได้ช้อนแล้วก็ใช้ของพวกนี้ จนกว่าผลจะออกนะครับจนกว่าเราจะรู้ผลว่าเราอ่ะลบ นะแล้วเราถึงจะไปใช้ของเหมือนเดิมในบ้านได้แต่ผมแนะนำว่าให้ทำแบบนี้ยาวไปจนกว่าเราจะได้ตรวจ วัน ที่สองครั้งที่สองไม่ใช่วันที่สองครั้งที่สองนะครับเพื่อความมั่นใจนะถ้วยชามพวกนี้เราก็ใช้ใช้ใช้เสร็จพอทุกอย่างมันโอเคทุกอย่างมันเคลียร์ เผาทิ้งนะครับตอนนี้ขยะทุกอย่างที่เกิดจากการ กินการใช้ของเราให้แยกเอาไว้ในห้องก่อนยังไม่ออกไปปนกับใคร น้ำกินซื้อแยกมา ซื้อมาเลยนะครับแยกขวดมาเลยจะขวดเล็กขวดใหญ่ได้หมด แก้วนะครับ ก็ผมก็แนะนำว่าเราก็ไปซื้อ ซื้อของในร้านสะดวกซื้อหรืออาจจะซื้อเครื่องดื่มใน ในร้านที่เขามีแก้วแบบนี้ให้ นะครับก็ใช้แก้วนี้เลย ไม่ต้องซื้อทุกวันใบเดียวพอซื้อมาใช้ในบ้านนะครับอย่างน้อยมันก็ยังคุ้มทุนตรงที่ว่าเราก็ได้กินเครื่องดื่มไปแล้ว แล้วก็ได้ใช้แก้ว หรือในร้านสะดวกซื้อไอ้แก้วพวกนี้มันจะมีแก้วที่เขาไว้ขายน้ำแข็งอ่ะก็ถือซะว่าเป็นการกินน้ำแข็งวันสุดท้ายก่อนที่จะกักตัวแล้วกันนะฮะก็ซื้อน้ำแข็งมันมา แต่การซื้อแก้วแบบเป็นแถวอะผมว่ามันเปลืองไปนิดนึงเพราะว่า ถือบางคนอาจจะแบบ ใช้วันละแก้ววันละแก้วเลยแต่สุดท้ายอย่าลืมว่าเราก็ใช้ไม่แค่คนเดียวก็วนไป อย่างนี้ดีกว่านะครับ เสร็จแล้วก็ทิ้งนะครับจะให้ดีเนี่ย <coughs> ถ้าเผาได้ก็เผาไปเลยนะครับ แต่ถ้าเผาไม่ได้หรือไม่มีที่เผานะครับ มันมีวิธีจัดการของมันอยู่ก็คือเรารวบใส่ถุงขยะถุงดำเราก่อนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย เราไปหาถุงแดง นะหรือติดป้ายบอกเขาก่อนว่าถุงนี้เป็นถุงที่เป็น ขยะติดเชื้อนะครับหรือเราจะสามารถไปฝากไว้กับ โรงพยาบาลก็ได้บอกเขาว่ามันเป็นขยะที่เกิดจากการกักตัวของเรานะครับแต่ผมไม่รับประกันนะว่า ในในโรงพยาบาลทั่วๆไปเนี่ย เขาจะรับขยะนี้ทั้งหมดนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราถ้าถ้าเกิดว่ามันไม่เยอะเราลองฝากเขาดูนะครับว่า จะฝากทิ้งเป็นขยะติดเชื้อที่เกิดจากการกักตัวนะฮะ แต่ถ้าจะให้ดีเผาเผาเลยนะฮะ อันนี้ในส่วนของการกักตัวนะครับ ส่วนถ้าเกิดเราข้ามส่วนของ การกักตัวไปแล้ว ถ้าใครติดมันก็จะมีเรื่องของ Home Isolation เข้ามาเกี่ยวข้องนะ Home Isolation ก็คือการรักษาตัวอยู่ที่บ้าน นะครับซึ่งเราก็จะใช้แบบเดียวกับเมื่อกี้นี้แหละ ในการดูแลตัวเองนะครับก็คือเราจะไม่ปะปนกับใครไม่ใช้ของรวมกับใครยิ่งถ้าแยกห้องน้ำได้ก็ดี แต่ถ้าแยกไม่ได้ให้คุณแยกของทั้งหมดเนี่ยใส่ตะกร้าเก็บไว้กับตัวในห้องนะครับ เวลา <coughs> ไปใช้ห้องน้ำ ก็ใช้ของเราคนเดียวนะขันเขิน แปรงสีฟันเนี่ยแยกไว้ของเราเลยนะครับ แล้วก็ ถ้าบ้านไหนมีเป็นเป็นถังน้ำอ่ะผมแนะนำว่าถังน้ำที่ใช้อาบน้ำอะครับใส่เดตตอไปเลยหนึ่งถังใหญ่ๆนั่นนะเดตตอฝาหนึ่ง นะ แล้วก็เติมน้ำไปนะครับพอมันลดไปสักครึ่งถังก็เติมน้ำใหม่แล้วก็ไปต่อสักครึ่งฝาอะไรประมาณนี้ น้ำแปรงฟันถ้าบางคนไม่สะดวกใจจะเอาน้ำแปรงฟันได้ต่อจริงๆมันแปรงได้นะน้ำที่ใช้ น้ำที่ใส่เดตตอครับแต่ว่ามันต้องผสมแบบเจือจางมากๆนะครับในการฆ่าเชื้อในปากไปด้วย ก็สามารถใช้น้ำดื่มที่เป็นขวดแบบเมื่อกี้ แปรงฟันก็ได้แยกมาก่อน ถ้าที่บ้านสามารถแยกได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยู่คนเดียวไม่มีใครอยู่ด้วยก็ถือว่าเป็นเรื่องดีไปที่จะทำ home isolate อยู่ที่บ้านนะครับ การไปโรงพยาบาลสนามหรือการไปอยู่ hospital ในบางครั้งไม่ได้สบายขนาดนั้นนะฮะ ยิ่งถ้าเป็น hospital ที่ไม่ได้เป็นห้องเดี่ยว นะอันนั้นก็จะยิ่งยิ่งแล้วไปใหญ่มันมีมันมี hospital ที่ไม่ใช่เป็นห้องเดี่ยวเพราะว่า บางคนติดทั้งครอบครัว นะครับ แล้วเขียวทั้งหมดก็จะเอาทุกคนไปอยู่ใน hospital ทั้งหมดนะครับเพราะว่าบางทีเขาไม่สะดวกในการดูแลอยู่ที่บ้านนะครับแล้วก็การรับยาด้วย ส่วนใครที่เป็น Home Isolation แล้วเป็นเขียวเนี่ยครับก็ดูแลตามที่คุณหมอบอก ผมมองว่าการทำ Home Isolation เนี่ยมันมีความสบายมากกว่าการไปอยู่ที่โรงพยาบาลสนามนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณกำลังจะข้ามไปสู่เหลืองหรือคือต้องใช้ออกซิเจนแล้ว อันเนี้ยก็คือ ต้อง ต้องแล้วแต่ทางทางโรงพยาบาลที่อยู่ในเขตตรงนั้นหรือว่าทีมแพทย์นะครับว่าเขาจะรับคุณไปเมื่อไหร่แต่การดูแลตัวเองให้ดีที่สุดตอนที่ยังเป็น Home Isolate ผมว่ามันโอเคที่สุดแล้วนะครับอย่าให้ข้ามไปเป็นเหลืองเลยเพราะมันทรมานผมมองดูแล้วเนี่ย การที่ต้องแบบนอนนิ่งๆ เพื่อลดการอะไรอะ ลดการใช้อากาศอะแล้วก็ต้องมานั่งเอาออกซิเจนเนี่ยคล้องจมูกไว้ มันทรมานเนาะบางผมเคยนอนโรงพยาบาลแล้วผมต้องนอนนิ่งๆอย่างนั้นนะเพราะว่า ผม ผมต้องให้ออกซิเจนนะครับเพราะตอนนี้มีอาการเวียนหัวมาก การนอนนิ่งๆมีเข็มน้ำเกลือปักอยู่ที่มืออยู่เนี่ยแล้วแบบเคลื่อนไหวน้อยๆเพราะว่ามีอาการเวียนหัวเนี่ย มันก็ ค่อนข้างทรมานแล้วนะฮะและนี่ยิ่งหายใจไม่ได้ยิ่งทรมานใหญ่เลยหายใจเหนื่อยเนี่ยทรมานใหญ่เลยนะฮะ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านปลอดภัยจากโควิดใน ในปีนี้นะฮะมันหนักหนาพอสมควรเพราะว่ามันติดง่ายมาก แล้วก็ ถือว่าเป็นเรื่องดีอย่างหนึ่งอะถือว่าอย่างดีดีอย่างหนึ่งก็คือบางคน ติดโควิดที่เป็นสายพันธุ์เดลต้าสายพันธุ์ใหม่เนี่ย แล้วไม่เป็นอะไรเยอะหรือไม่เป็นอะไรเลยเพื่อนผมไม่แน่ใจว่าเป็นเดลต้าหรือเป็นอะไรก็ติดโควิดนะครับ home isolate อยู่บ้าน จนอาการดีขึ้นนะแล้วก็ สวอปแล้วก็ ไม่เป็นอะไรแล้วก็ถือว่าหายนะฮะ ก็ถือว่าเป็นโชคดีไปแต่กับอีกหลายๆคนที่ ติดแล้วหนักเลย เป็นเหลืองเป็นแดง หรือบางคนก็แบบจากเขียวอะเขียวมาโรงพยาบาลนะ แต่ผ่านไปยังไม่พ้นวันเลย กลายเป็นดำครับ ตายครับ งงเหมือนกัน งงอันนี้งงมาก ก็คือ จากที่ได้ข่าวมาจากพี่ๆที่อยู่ในห้อง อี อาร์ คือเราเจอทุกรูปแบบจริงๆนะครับ แล้วก็ถ้าคุณรู้ว่าคุณ เป็นผู้มีความเสี่ยง ก็ขอให้บอกทุกคนนะครับ ไม่ต้องไปปิดใคร ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะรังเกียจ ถ้าเขารังเกียจแปลว่าก็ก็คือคุณก็โอเคเลยว่าเขาไม่ได้โอเคกับคุณแต่แรกอยู่แล้ว เพราะเขารังเกียจคุณไง นะครับ บอกเขาให้หมด บอกทุกคนไว้ว่าคนที่เกี่ยวข้องกับเราในช่วงนี้ ช่วงนั้น ช่วงเวลาที่เราก็รู้สึกว่าน่าจะเป็น ช่วงเวลาที่เราไปเจอกับ คนที่ติดเชื้อเยอะที่สุด นะครับ มีใคร มีใครเจอกับเราบ้าง มีใครใช้สถานที่หรือใช้ อุปกรณ์หรือ ใช้ชีวิตร่วมกับเราใกล้ๆเราอย่างเงี้ยครับ เพื่อให้เขาสังเกตตัวเขาเองด้วยว่า เขามีอาการหรือเปล่า เพราะในจังหวะนั้นน่ะ สมมุติว่า ไม่ต้องสมมุติเราเอาผมนี่แหละ ผมทำงานอยู่ในออฟฟิศ คนที่ติดเขาห่างผมเมตรหนึ่งนะครับ ถึงแม้ว่าจะใส่หน้ากากกันตลอดเวลา แต่บางครั้งเขาก็ใช้ เขาก็มาใช้อุปกรณ์มาใช้ข้าวของใกล้ๆผม หรือมาใช้ อุปกรณ์อันเดียวกับผมนะครับ แล้วก็อีกหลายๆคนที่อยู่ในห้องใกล้ๆนั้น บางครั้งก็เดินมาคุยกัน มาทำงานกัน มา มาร่วมงานกันนะครับ ก็มีโอกาสที่จังหวะนั้นน่ะ ผมอาจจะกำลังเป็นพาหะนำอะไรไปต่อมีอะไรอยู่นะครับ ในระหว่างทางนั้นนะ ก็เลย ก็เลยต้องบอกเอาไว้ก่อนเผื่อบางคนเผลอนะครับ อันนี้สำคัญมากเรื่องของความเผลอเนี่ย บางคนแบบ ถ้ากลับไปบ้านแล้ว ไม่ถอดแมสล้างมือล้างหน้าก่อนที่จะไปพบปะใครๆเนี่ย บางครั้งไอ้สิ่งที่มันติดอยู่ตามตัวเรานะครับ เราก็ไม่รู้หรอกว่ามันได้อะไรกลับไปบ้างนะฮะ บางคนผมเจอนะ อันนี้ผมเจอ ไอถอดแมสเอามือป้อง เพื่อ เพื่อ เพราะว่าพอไออย่างนี้เสร็จปุ๊บนะฮะ มือป้องนะฮะ เสร็จแล้วปุ๊บเอาแมสใส่ แล้วไม่ได้ล้างมือ แล้วไปหยิบของ ไปจับนู่นจับนี่ อ่า อาจจะแบบว่าจับปากกา อ่า จับแม็ก หรืออาจจะจับกระดาษ แล้วเอากระดาษนั้นมาให้เรา นะ หรือเราอาจจะเผลอไปใช้แม็กร่วมกับเขา นะครับ ตอนที่เขามาหยิบมาจับของไป หรือ บางครั้งเนี่ย เขาก็แบบ อาจจะเดินแบบแตะโต๊ะ แบบเหมือนแบบเซเซจะล้มอะไรเงี้ย แตะโต๊ะ จับนู่นจับนี่ โดยที่จังหวะนั้นเขาอาจจะลืมล้างมือนะครับ เราระวังตัวมากแค่ไหนก็ดีนะครับ อาจจะพลาดได้ นะ ก็เลยต้องบอกกันไว้ เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันมีอะไรติดตัวเราจนถึงบ้าน ก็หวังว่าขอให้ทุกๆท่านไม่ต้องทำโฮมไอโซเลตนะครับ เต็มที่ขอให้ได้กักตัวก็พอ เอาแค่กักตัวพอ เพราะว่าเป็นการกักตัวเป็นการป้องกันตัวเอง จากการไปรับเชื้ออื่นๆ ในกรณีที่มีเหตุต้องกักตัวนะฮะ ขอให้ได้แค่กักตัว นะ แล้วก็ผลของท่านก็ขอให้ออกมาเป็นลบนะครับ แล้วหลังจากนี้ ก็หวังว่าวัคซีนจะได้ครบกันสักทีนะฮะ ไม่โดนตอนหัวตอนท้าย ไม่โดนกฎบ้าๆบอๆอะไรก็ไม่รู้ที่ออกมาแบบ คือบางครั้งผมรู้สึกว่า มันเกินไปอ่ะ มันเกินไปจริงๆนะครับ <sighs> โอเค วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ บ่นยาวเดี๋ยวผมจะโดนอุ้มนะฮะ ขอให้บุญรักษาสุขภาพแข็งแรงนะครับ ไม่ติดโควิดในปีนี้ เพื่อที่เราจะได้กลับไป ใช้ชีวิต ได้อย่างปกติ ไม่ต้องระแวงกันมากๆขนาดนี้นะฮะ พบกันใหม่โอกาสหน้า วันนี้สวัสดีครับ